สวัสดีครับพบกับ Nakashima Mark Channel วันนี้เรามีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูล เพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับ
รักแรกพบมีจริงหรือเปล่าพรหมลิขิตมีจริงไหมถ้ามัวแต่นั่งรอในบ้านใครก็ชวนคุณลงจากคานไม่ได้หรอกนะครับไม่ต้องรอแล้วมาสร้างรักแรกพบให้กับตัวคุณเองดีกว่าเหมือนกับข้อมูลที่ Nakashima Mark Channel ได้นำมาฝากเพื่อนกันในวันนี้แล้วส่วนข้อมูลจะมีอะไรบ้างนั้นลองตามเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับนาย สี่เทคนิคทำให้ผู้ชายตกหลุมรักตั้งแต่แรกพบนะครับ มาเริ่มกันที่ หนึ่ง รูปลักษณ์ภายนอกป้อมปราการด่านแรกรอดหรือพังวัดกันที่เปลือกนอกเลยนะครับเพราะคงไม่มีใครเห็นปุ๊บแล้วรู้นิสัยกันเลยเพราะฉะนั้นหมั่นดูแลตัวเองให้ดูดีอยู่เสมอหน้าหุ่นต้องพร้อมหน้าเมือกตัวแตกใครก็ไม่ประทับใจหรอกนะครับ สอง ความสะอาดและกลิ่นต่อมาเป็นเรื่องของความสะอาดนะครับอย่าให้เขาพูดได้ว่าสวยแต่รูปยังไม่ทันได้จูบเลยได้กลิ่นซะแล้วอย่าปล่อยให้มีกลิ่นปากกลิ่นตัวกลิ่นเท้ารวมไปถึงรังแคใส่น้ำหอมบ้างกลิ่นอ่อนๆประจำตัวให้ตัวหอมหน้ากอดเข้าไว้นั่นแหละ work แน่ๆ สาม friendly เข้าไว้ยิ้มไว้นะครับโชว์ทัศนคติดีๆให้เขาเห็นชวนเขาคุยบ้างอย่างมีมารยาทจะทำให้เขาเห็นว่าคุณเป็นคน friendly น่าเข้าหาน่าคุยด้วยน่าทำความรู้จักเป็นที่สุดเลย สี่ ถูกตัวเขาบ้างถ้าคุณสนใจเขาจริงๆนะครับเคยได้ยินหรือเปล่าเรื่อง spark รักผู้ชายกับผู้หญิงเมื่ออยู่ใกล้กันแถมถ้ามีใจให้กันมันจะดึงดูดให้เข้าหากันเองถูกตัวเขาบ้างนิดๆหน่อยๆพอเป็นพิธีเพื่อแก้เขินและวิธีนี้เองอาจจะทำให้สนิทกันเร็วขึ้นอีกด้วยนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับสี่เทคนิคทำให้ผู้ชายตกหลุมรักตั้งแต่แรกพบที่ Nakashima Mark Channel นำฝากเพื่อนกันในวันนี้มันเลิศมากจริงหรือเปล่านะครับลองทำตามกันดูแล้วได้ผลไม่ได้ผลอย่างไรหรืออยากจะมีเทคนิคเพิ่มเติมอย่างไรอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ Nakashima Mark Channel รับรองเลยว่าเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนคนอื่นๆอย่างแน่นอนนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก แก๊ง บิวตี้ ดอท คอม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับอยากรู้อยากทราบข้อมูลใดๆคอมเมนต์ใต้คลิปสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ